โอ้ซอยจุ อืม หอมโหระพา อืม ลูกโดดก็มี โอ้ นี่ตับไส้พิเศษด้วยพี่น้องเลย โอ้ยจุตับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องวงป่ายสู้ขู่สุคนครับผม วันนี้มาพ่อกับว่าแม็กพากินพี่น้องว่าแม็กได้ซอยจุครับผมมีตับหวานผักกิริ้วแล้วก็ เนื้อมาแบบลูกเต๋าลูกเต๋าพี่น้อง เจียวดีขมๆเด้อครับผม พานางเนี่ยบ้าดหลายขนาดพี่น้องมาเป็นสวนครับผมมีฮอดบกทั่วเด้อครับผมมื้อนี้ โอ้ยพุ่นนะมามามาเซ็ตๆเอามาแม็กรถ โหระพาก็มีครับโอ้ยสะระแหน่เบิ่ง สอนสะระแหน่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ โอ้ยไงคักไงแน่ครับผม มามาทางไกลทางไกลครับผม โอ้ อืม เมนูจุพี่น้องมื้อนี้ โอ้ สดเลย พุ่นนะ อืม แซ่บ อืม มาแบบลูกเต๋าสิเด้อครับผม โอ้ซอยจุ อืม หอมโหระพา อืม ลูกโดดก็มี โอ้ นี่ตับไส้พิเศษด้วยพี่น้องเลย โอ้ยจุตับพี่น้อง โอ้ โอ้ คัก อื่นลึดเลย หวานจ้วยๆมันวะ อืม มื้อนี้มาแบบลูกเต๋าพี่น้อง พูดนะ อืม ได้การ ผักจะไม่งาม ได้อันนี้มาพร้อม คักๆเลยครับผมพูดนะ โอ้เป็นอย่างซี่นะครับผม จุเลย อืม กึดกึดกึดดีขนาดพี่น้อง โอ้ ได้การ คำเข่าหอมเอา นี่ครับ กินแบบแซ่บๆเลยมันนี่เอา แล้วก็ตับพร้อม มา เดี๋ยว อืม เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้โอ้ยเอา โอ้ อืม เนื้อรุดคำเข่าพี่น้อง แซ่บเด้อครับ ผักหลายเด้ แม่บอกทั่วมาแก้มมื้อนี้โอ้ สุดยอดเลย หอมหมกทั่วนะ โอ้ย เอาไหมครับ มันยายมันรุด ไป ทั้งผ่าขี้ริ้วพร้อมพี่น้อง ได้การ อืม หลายแห้งพี่น้องพัก แบบลูกเต๋าสิคักครับ สดเอาเลย อือ ใจกลางครับ มันต้นหอม โหระพาหอมหอม เอา อืม คักครับ โอ้ หึ่นกระเทียมใส่เขาก่อน หึ่นกระเทียม เอา ซอยจุพี่น้องนี่ซอยจุครับผม มาแบบครบเซตเลยโอ้ยผักนางอยากจะน่าจะเต็มเลยมื้อนี้ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจของว่าแม็กเอเดอร์ครับผมคลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องนอนรับแรงเงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนครับ สวัสดีครับ